สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้งานใหม่สวยงามมากๆค่ะ เป็นงานสามตะกอ 5 ดาวด้วย 5 ดาวนั้นถือว่าเป็นงานที่มีคุณภาพนะคะ จะไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะสำหรับทุกชิ้นที่ทรายลงในวันนี้นะคะ งานสวยมากๆ และเป็นงานที่มีคุณภาพมากด้วย งานสวยนะคะ ใครอยากจะได้สักชิ้นหนึ่งให้กับตัวเองเป็นรางวัลให้กับตัวเองสำหรับวันปีใหม่ ทักทายมาได้นะคะ แต่ละชิ้นงานนั้นสวยมากๆค่ะ มีลายร้อยดาว ลายร้อยดาวนั้นก็จะเป็นลายมงคลด้วย งานก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ งานแบบนี้มีเฉพาะร้านนี้ร้านเดียวนะคะ สวยมากๆค่ะ โดยเฉพาะเชิง ให้สังเกตที่เชิงนะคะ สีเหมือนกัน แต่ว่าเชิงนั้นก็จะไม่เหมือนกันทำคล้ายๆงาน5ตะกอทอยกดอกเลยนะคะ แต่ว่าชิ้นนี้เป็นงาน 5 ดาว สีสันนั้นก็สวยแล้วก็มีเชิงที่สวยมากๆค่ะ อาบน้ำยาพร้อมส่งนะคะ ร้านก็จะส่งมาให้สายสายก็จะอาบน้ำยา ส่งให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความสะดวกสบายพร้อมที่จะใช้งานได้เลย และสีสันนั้นก็สวยมากๆเลยนะคะ ทุกสีสันมีความงดงามมากๆค่ะอาสายชอบมากโดยเฉพาะเชิงนะคะ จะไม่เหมือนใครเลยนะคะ ทุกชิ้นงานไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะ เป็นงานที่ส่งโดยตรงที่ร้านเลยนะคะ สนใจทักทายมาได้ค่ะ สายก็จะอาบน้ำยาด้วยตัวสายเองนะคะทำนิ่มแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะ งานสวยมากๆค่ะ การันตีได้เลยนะคะสำหรับทุกชิ้นงานในวันนี้นะคะ สวยรับปีใหม่แล้วก็เป็นงานที่มาใหม่ด้วย ใครยังไม่เคยได้งานสามตะกอ5ดาวก็ลองมาชมแล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ งานสวยหรูดูมีคุณภาพนะคะสำหรับงาน3ตะกอ5ดาวนะคะ ราคานั้นแค่ 2,750 บาทนะคะ สายก็อาจจะอาบน้ำยาให้เองนะคะ แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ ให้เป็นของขวัญตัวเองสักชิ้นหนึ่งสำหรับงาน3ตะกอ5ดาวนะคะ งดงามมากๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ มาชมพร้อมๆกันชอบชิ้นไหนรีบทักทายมานะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าอาสายขายคนเดียวนะคะ คนอื่นก็เอาไปโพสต์ขายเช่นกัน งานแต่ละชิ้นงานนั้นสวยนะคะ